สักกู
Ah,
ดินยบ <laughs> สักกู
wonderful, wonderful.
<laughs>
<laughs>
โกยเบน
Ja. Da må vi se, det var
นานๆจะยอมให้ถ่ายรูปสักทีนะคะ
sånn.
แต่ไม่รู้จะให้ลง โซเชียลหรือเปล่า
Så skulle den være så lang.
อืม ถ่ายแล้วถ้าไม่ถามก็ลงไม่ได้นะคะ เห็นหน้าเห็นตา
Sånn.
เห็นแต่มือไม่เป็นไร
Nå skal den der, den der. Blir den vel sånn, da? Mm, sånn.
ไม้บรรทัด <laughs> ไม้บรรทัด
Cirka her.
ต้องไปตัด
Sånn. Det er bare det.
วัดมาแล้วก็มาตัดตรงนี้ แหม ก็เดินขึ้นเดินลงอยู่อย่างเงี้ยทั้งวัน ช่างใหญ่ ช่างใหญ่ ฝนตกใช่ไหม ตรงนี้เปียกอ่ะ
Litt her.
ก้มก้มก้มอืม ตรงนี้เปียก เลยต้องเอาพลาสติกมาลองเนี่ยอ้าวเช็ดค่ะ เช็ด กลัวพื้นเสีย
Akkurat som hunden.
เอาพลาสติกมาลองอ่ะดูเดวดเดวดเสียฮันมาเยอะแล้วแฝแล้วนี่ยายเซเดวด
Ja, men det er bra nå.
อืม พลาสติกมาลองไม่ให้บ้านเลอะ
Så ok.
วัดลายให้เสมอกัน
Sånn. Sitter den der.
แผ่นถัดไปจวนจะเสร็จแล้วเพื่อนๆ เมื่อกี้ออกออกไปซื้อของกันมานะ ฝนก็ตก เพราะว่า เอ่อลาบิเนต ที่ซื้อมาไม่พอไปซื้อมาอีกสามกล่อง เหมือนจะทำง่ายๆนะ
Sånn.
อืม
Easy peasy.
แกบอกว่าง่ายแกบอกโม้ชิบเป่งเลย ฝั่งนี้ก็ต้องตัดเหมือนกันนะ วัดได้แล้วแกก็เอาลงไปตัด ก็ทำอยู่อย่างเงี้ยตลอดจนกว่าจะเสร็จ